เรื่องเล่าหลอนๆ เขาพระวิหาร ในพื้นที่ห่างไกลจากเมืองหลวง มีปราสาทโบราณตั้งอยู่บนเขาพระวิหาร ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านต่างรู้กันดีว่าไม่ควรเข้าใกล้ยามค่ำคืน เพราะมีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นมานานเกี่ยวกับความลึกลับ และสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ เมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว มีพระสงฆ์รูปหนึ่งชื่อพระพฤษได้เดินทางมาที่เขาพระวิหาร เพื่อทำการสวดมนต์และปฏิบัติธรรมในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ด้วยความตั้งใจที่จะบำเพ็ญบารมีและปกป้องหมู่บ้านจากวิบัติ เมื่อพระพฤษได้บำเพ็ญจิตอย่างลึกซึ้ง เขาก็ได้เห็นสิ่งแปลกประหลาดในฝัน เป็นภาพของชายหนุ่มที่สวมชุดเกราะทหารโบราณ ยืนอยู่หน้าปราสาท ในท่าทางที่อ่อนแอ และเหมือนจะขอความช่วยเหลือ พระพฤษพยายามจะเข้าไปช่วย แต่กลับถูกล่อลวงให้เดินไปในทางที่อันตรายมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ตื่นจากฝัน พระพฤษก็พบว่ามีร่องรอยของความแปลกประหลาดเกิดขึ้นที่บริเวณปราสาท เขาเห็นเงาเลือนลางของชายหนุ่มในชุดเกราะเดินผ่านไปมาที่หน้าประตูปราสาท และเสียงการขอความช่วยเหลือดังลอดออกมาจากทุกทิศทาง ทุกครั้งที่เขากลับไปที่ปราสาท เขาจะได้ยินเสียงเหล่านั้นชัดเจนขึ้น ความลึกลับของเขาพระวิหารยังคงเป็นปริศนาจนถึงปัจจุบัน ทุกคนที่เข้าไปใกล้ปราสาทในยามค่ำคืน มักจะพบกับเหตุการณ์ที่ยากจะอธิบาย ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมพัดแรงอย่างผิดปกติ เสียงกระทบของอาวุธ หรือแม้กระทั่งการมองเห็นเงาของทหารที่หายไปในความมืด บางคนเชื่อว่าปราสาทแห่งนี้ถูกสาปโดยเทพเจ้าเก่าแก่ เพื่อเป็นการลงโทษทหารที่ล่วงละเมิดศีลธรรมเมื่อหลายศตวรรษก่อน เรื่องราวเกี่ยวกับเขาพระวิหารยังคงถูกเล่าขานกันต่อไป และกลายเป็นหนึ่งในตำนานที่น่ากลัวที่สุดในภูมิภาคนี้ แม้ว่าจะมีคนพยายามหาคำตอบเกี่ยวกับปราสาทนี้ แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปพิสูจน์ หรืออยู่ที่นั่นตอนกลางคืนเลยแม้แต่คนเดียว เพราะต่างรู้ดีว่ามีบางอย่างที่รออยู่ในความมืดที่ไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยวิทยาศาสตร์ คำสาปเขาพระวิหาร ในตำนานของเขาพระวิหารมีคำสาปที่ถูกเล่าขานกันมานานเกี่ยวกับการขัดขืน และละเมิดศีลธรรมของผู้ที่เคยมาเยือน หรือเคยทำลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เมื่อหลายร้อยปีก่อน หลังจากที่ทหารกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาในปราสาทแห่งนี้ ได้ทำการขโมยสมบัติล้ำค่าจากวัด และเหยียบย่ำสถานที่สำคัญ ทหารเหล่านั้นได้ละเมิดคำสัญญาและศีลธรรมที่เคยให้ไว้กับพระเจ้าของเขาพระวิหาร การกระทำที่บาปนี้นำมาซึ่งคำสาปที่แผ่ขยายออกไปทั่วพื้นที่ เมื่อค่ำคืนที่ไม่มีพระจันทร์ขึ้น ทหารทั้งหมดที่ขโมยสมบัติและทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เริ่มประสบกับความโชคร้ายที่ไม่มีที่สิ้นสุด แม้บางคนจะพยายามหนีไปจากสถานที่นี้ แต่ก็มีบางสิ่งตามล่าพวกเขาจนไม่สามารถหนีไปได้ คนหนึ่งถูกพบว่าเสียชีวิตจากการหกล้มลงจากหน้าผา อีกคนถูกทำให้บ้าคลั่งจากความหลอนของภาพที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ ส่วนคนที่เหลือก็หายตัวไปอย่างปริศนา ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา จากนั้นชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นที่เขาพระวิหารในทุกคืน ทหารในชุดเกราะที่เหมือนกับในยุคโบราณ จะปรากฏตัวขึ้นตามมุมมืดของปราสาท เสียงเหล็กกระทบกันดังลั่นในยามค่ำคืน และบางครั้งก็มีเสียงคำรามดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้า บางคนที่เข้าไปในปราสาทก็ถูกหลอกหลอนด้วยภาพหรือเสียงแปลกๆ จนต้องหนีออกมาโดยไม่สติ คำสาปที่ถูกกล่าวถึงนี้ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน ผู้คนที่เข้ามาในพื้นที่นี้บางครั้งก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่เย็นเยือก หรือเสียงลมพัดแรงราวกับเสียงสัญญาณเตือน บางครั้งยังมีผู้คนที่ได้ยินเสียงกรีดร้องในยามค่ำคืน ที่เหมือนกับเสียงของทหารที่ถูกสาปให้จมอยู่ในที่แห่งนั้นตลอดกาล จนกระทั่งในปัจจุบัน มีการบอกต่อกันว่า ถ้าใครฝ่าฝืนกฎ หรือเข้าไปทำลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเขาพระวิหาร อาจจะต้องเผชิญกับคำสาปที่อาจตามหลอกหลอนชีวิตของพวกเขาไปตลอด หากไม่ได้ขอขมาลาโทษ และแสดงความเคารพต่อดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ทุกวันนี้เขาพระวิหารยังคงเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวหลายคนหลีกเลี่ยงไปในเวลากลางคืน ด้วยความเชื่อที่ว่าคำสาปจากทหารโบราณยังคงฝังรากอยู่ในที่แห่งนี้ และมันจะไม่ปล่อยใครที่ขัดขืนออกไปได้ง่ายๆ วันหนึ่งในช่วงฤดูฝนที่มืดครึ้ม มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง ตัดสินใจที่จะไปเที่ยวชมเขาพระวิหารในช่วงเย็น โดยไม่ฟังคำเตือนของชาวบ้านที่บอกว่าไม่ควรไปที่นั่นในยามค่ำคืน กลุ่มนักท่องเที่ยวเหล่านี้ไม่ได้เชื่อเรื่องลี้ลับ และคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเก่าแก่ที่ไม่มีมูลความจริง เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงปราสาทเขาพระวิหารในช่วงเย็น ท้องฟ้าเริ่มมืดและฝนตกหนัก ราวกับธรรมชาติเองก็กำลังเตือนอะไรบางอย่าง แม้จะมีฝนตกหนัก แต่พวกเขาก็ยังคงเดินเข้าไปในปราสาทที่เต็มไปด้วยเศษซากของโบราณสถาน และต้นไม้รกทึบ ความมืดท่ามกลางฝนตกทำให้ทุกอย่างดูน่าสะพรึงกลัว แต่พวกเขาก็ยังเดินต่อไปข้างหน้า เมื่อเข้าไปถึงกลางปราสาท นักท่องเที่ยวเริ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาด บางคนเริ่มรู้สึกหนาวเย็นขณะที่ฝนตกหนัก แต่ก็ไม่พูดอะไร พวกเขาหยุดเพื่อถ่ายรูปและเดินชมรอบๆบริเวณ เมื่อพวกเขาหันกลับไปมองปราสาท พวกเขาเห็นเงาคล้ายกับทหารคนหนึ่งยืนอยู่ห่างๆด้านหลังของปราสาท มันไม่ได้เคลื่อนไหว แต่มันดูเหมือนว่ากำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ทุกขณะ พวกเขาหยุดเดินและพยายามมองไปที่เงานั้น แต่เมื่อพวกเขาขยับไปใกล้ เงานั้นก็หายไปในความมืด นักท่องเที่ยวคนหนึ่งเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อเสียงกระทบกันของเหล็กที่เหมือนกับเสียงเกราะทหารเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่ในตอนนั้นมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงทหารเหยียบพื้นก็เริ่มใกล้ขึ้น จนในที่สุดพวกเขาได้ยินเสียงคำรามดังกึกก้อง ที่ทำให้หัวใจเต้นระส่ำระสาย
ทุกคนเริ่มตื่นตระหนกและรีบวิ่งออกจากปราสาท แต่กลับพบว่าเส้นทางที่พวกเขาเดินมานั้น ดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด เส้นทางกลับกลายเป็นทางที่วนไปวนมา และพวกเขาทุกคนรู้สึกว่ามีบางสิ่งตามพวกเขามาในความมืด เสียงหายใจหนัก และเสียงการก้าวเดินของพวกเขาดูเหมือนจะเป็นเสียงเดียวที่ได้ยิน ในที่สุดเมื่อพวกเขาหันมองไปด้านหลัง พวกเขาเห็นเงาของทหารในชุดเกราะทหารโบราณเดินตามมาอย่างช้าๆ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจยิ่งขึ้น คือการที่ทหารเหล่านั้นไม่มีใบหน้า ไม่มีตา ไม่มีปาก เหมือนกับเงาของสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่ตามล่าพวกเขา ในที่สุดกลุ่มนักท่องเที่ยววิ่งจนถึงจุดที่พวกเขาสามารถหาทางออกได้ แต่พวกเขากลับพบว่าตนเองยืนอยู่หน้าปราสาทอีกครั้ง เส้นทางกลับกลายเป็นวงกลมที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ หลังจากเหตุการณ์นั้น พวกเขาตัดสินใจที่จะไม่กลับไปที่เขาพระวิหารอีกเลย และเมื่อพวกเขากลับมาที่เมือง พวกเขาเล่าเรื่องราวนี้ให้ชาวบ้านฟัง และพบว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนประสบกับเหตุการณ์ลึกลับแบบนี้ ชาวบ้านบอกว่าหากไม่เคารพต่อคำเตือนและเข้ามาในพื้นที่นี้ในยามค่ำคืน จะต้องเผชิญกับการตามล่าจากทหารที่ไม่มีใบหน้า และสถานที่แห่งนี้ยังคงเป็นที่หลอนของวิญญาณเก่าแก่ที่ไม่วันสงบ จนถึงทุกวันนี้ เขาพระวิหารยังคงเป็นสถานที่ที่หลีกเลี่ยงสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อในคำเตือน เพราะไม่ว่าใครจะมีความกล้าหาญแค่ไหน ก็ไม่มีใครกล้าอยู่ที่นั่นหลังพระอาทิตย์ตกดิน พวกเขารู้ดีว่าหากฝ่าฝืนคำเตือนที่เคยได้ยินมาว่า อาจจะต้องเผชิญกับสิ่งที่น่าสยดสยอง และไม่สามารถหลีกหนีไปได้
หลังจากเหตุการณ์นั้น พวกเขาตัดสินใจที่จะไม่กลับไปที่เขาพระวิหารอีก และเมื่อพวกเขากลับมาที่เมือง พวกเขาเล่าเรื่องราวนี้ให้ชาวบ้านฟัง และพบว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนประสบกับเหตุการณ์ลึกลับแบบนี้ ชาวบ้านบอกว่าหากไม่เคารพต่อคำเตือน และเข้ามาในพื้นที่นี้ในยามค่ำคืน จะต้องเผชิญกับการตามล่าจากทหารที่ไม่มีใบหน้า และสถานที่แห่งนี้ยังคงเป็นที่หลอนของวิญญาณเก่าแก่ที่ไม่มีวันสงบ จนถึงวันนี้ เขาพระวิหารยังคงเป็นสถานที่ที่หลีกเลี่ยงสำหรับผู้ที่ไม่เชื่อในคำเตือน เพราะไม่ว่าใครจะมีความกล้าหาญแค่ไหน ก็ไม่มีใครกล้าอยู่ที่นั่นหลังพระอาทิตย์ตกดิน พวกเขารู้ดีว่า หากฝ่าฝืนคำเตือนที่เคยได้ยินมา อาจจะต้องเผชิญกับสิ่งที่น่าสยดสยอง และไม่สามารถหลีกหนีไปได้